สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ ร่วมกับภาคส่วนราชการ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งจะเริ่มจากในอำเภอมายอ เป็นผู้นำการนำร่องและขยายผลไปยังชุมชนต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่หมู่บ้าน ตำบลที่มีความเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยการดำเนินงาน หก กระบวนงานได้แก่ หนึ่ง มีการปลูกพืชผักสวนครัว สมุนไพรในบริเวณพื้นที่อย่างน้อย สิบห้า ชนิด แนวทางหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ ร่วมกับทุกภาคส่วนได้เลือกคือ การเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชน โดยเริ่มจากข้าราชการในระดับต่างๆ ดำเนินการปลูกผัก โดยใช้หลักการ
ผู้นำต้องทำก่อนครับ
ซึ่งได้มีการปลูกผักสวนครัว สมุนไพร ในบริเวณพื้นที่ว่างในที่ว่าการอำเภอมายอ จำนวนมากกว่า สิบห้า ชนิด เพื่อสนับสนุนการปลูกพืชผักอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการสร้างชุมชนสีเขียว สร้างจิตวิญญาณการรักสิ่งแวดล้อม สร้างความเกื้อกูล สามารถดูแล ช่วยเหลือและแบ่งปัน สอง มีการปลูกพืชผักสวนครัว สมุนไพรในรูปแบบผสมผสาน เช่น การปลูกพริกในกระถางต้นไม้ การปลูกผักบุ้งในแปลงอิฐบล็อก การปลูกแตงกวาแบบขึ้นค้าง การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ การปลูกมะเขือยาว มะเขือเปราะแบบลงดิน จะสร้างความกลมกลืนและสร้างความงามให้กับแปลง ตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน บรรลุความมั่นคงทางอาหาร ยกระดับโภชนาการ ส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืน สาม มีการออกแบบพื้นที่ มีการคำนวณถึงทิศทางของแสง ประเภทของดิน ซึ่งจะเป็นปัจจัยในการกำหนดว่าเหมาะสำหรับการปลูกพืชผักประเภทไหน มีการจัดวางดีไซน์พื้นที่การปลูกเพื่อให้มีความสวยงามลงตัว มีการจำลองคลองไส้ไก่เพื่อกักเก็บน้ำและกระจายความชุ่มชื้นไปทั่วบริเวณพื้นที่เพาะปลูก สี่ มีการแบ่งปันพืชผักสวนครัว สมุนไพรให้กับบุคคลรอบข้าง มีการเก็บรักษาขยายเมล็ดพันธุ์พืช มุ่งหวังให้เกิดความมั่นคงทางอาหารอย่างแท้จริงในทุกชุมชนอำเภอมายอ ทำให้พี่น้องประชาชนมีพืชผักปลอดภัยไว้กินเองและแบ่งปัน รวมถึงขยายผลต่อยอดสร้างรายได้ ร่วมกันขับเคลื่อนการรณรงค์ส่งเสริมการปลูกฝังจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ โดยการนำเศษอาหารมาทิ้งให้ถูกที่ ในกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนในพื้นที่ ห้า ในแปลงศูนย์เรียนรู้มีการจัดทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง หก มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้กับแปลงผักสวนครัว ได้แก่ การนำวัสดุเหลือใช้มาทำภาชนะในการปลูกผักสวนครัวสมุนไพร เช่น การปลูกผักในขวดพลาสติก เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างคุ้มค่า ลดขยะในชุมชน สังคม และช่วยลดโลกร้อน การพึ่งพาตัวเองได้จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด เน้นให้พัฒนาตนเองในขั้น พออยู่ พอกิน ก่อนจะพัฒนาไปสู่ขั้น พอมีอันจะกิน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร